สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวเมษค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ใช้แนวนี้นะคะ จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สิบ ใบเนาะ อดีตปัจจุบันอนาคตรวมถึงคำแนะนำหนึ่งใบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่คิงถือไม้เท้า ใบที่สองเป็นไพ่แปดดาบ และใบที่สามนะคะได้เป็นไพ่เทมเพอเรนซ์นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟด้วยกันเองนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ โดดเด่นมากๆนะคะ ในชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ไม่รู้สึกว่า เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆในความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ไม่ได้นะคะ สม่ำเสมอ เป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณนะคะ รู้สึกอึดอัด รู้สึกรอคอยนะคะ รู้สึกกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ รู้สึก เอ่อ มองไม่เห็นอนาคตความสัมพันธ์นะคะ ตัวเขามีแต่ไปข้างหน้าค่ะ มองไปข้างหน้าเนาะ เอ่อ ต่างคนต่าง เขาเรียกว่าบางคนนะคะ เอ่อ เป็นการต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองแบบนี้ก็ได้ หรือนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อ เขานะคะ เป็น เขาเรียกว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ โดยที่มีความแตกต่างทางด้านอายุนะคะ ทางด้านคุณวุฒิวัยวุฒิ หรือแม้แต่กระทั่งตำแหน่งหน้าที่การงานสถานะทาง เอ่อ ครอบครัวทางสังคมแบบนี้ก็ได้เนาะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเปิดเผยไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัด เป็นความสัมพันธ์ที่ผูกติดยึดติดเราอยู่ตรงนี้ แล้วเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ รอคอยแต่เขานะคะ รอคอยแต่เขาจะมาหา รอคอยแต่เขาจะมา เมื่อไหร่จะติดต่อมา เมื่อไหร่จะมาหาอะไรแบบนี้นะ อ่า เขามาครั้งหนึ่งเราก็ดีใจครั้งหนึ่ง เขาหายไปเราก็เสียใจแต่ก็ตามไม่ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัดค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคตเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกแบบไม่โอเคในความสัมพันธ์ไปไปกลับกลับแบบนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้ว เอ่อ มันก็อาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่เราจำเป็นที่จะต้องอยู่ หนึ่งนะคะ อาจจะอยู่เพื่อลูก สอง อาจจะอยู่เพื่อธุรกิจนะคะ สาม อาจจะอยู่เพื่อเขาเรียกว่าครอบครัว อยู่เพื่อ เอ่อ เขาเรียกว่า อืม มีความจำเป็นบางอย่างที่จะต้องอยู่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความจำเป็นของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากัน เหตุผลของแต่ละคนนะคะ ไม่เหมือนกันเนาะ ที่จะต้องอยู่กับความสัมพันธ์ที่อึดอัดแบบนี้นะคะ แต่ตัวคุณเหมือนกับ จำเป็นที่จะต้องอยู่นะคะ เพราะอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเพราะครอบครัว อาจจะเป็นเพราะหนี้สินนะคะ อาจจะเป็นเพราะธุรกิจการงานแบบนี้ก็ได้นะคะ เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาว ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครนะคะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องอินเยอะเกินไปนะคะ เป็นดวงโดยรวมเนาะ เข้าใจตรงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ห้าถ้วยค่ะ ใบที่สองนะคะเป็นไพ่ Judgment นะคะ และใบที่สามค่ะเป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะคุยกับชาวต่างชาติค่ะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุไฟด้วยกันเองเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามีนาคมนี้นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสนะที่ตัวคุณจะได้รับรู้เรื่องราวข่าวสารบางสิ่งบางอย่างที่ เขานะคะ ทำให้คุณผิดหวังอีกแล้ว ทำให้คุณเสียใจอีกแล้วนะคะ ทำให้คุณเจ็บปวดอีกแล้ว เป็น เป็นเรื่องเดิมๆที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ ตรงนี้เนาะ อาจจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเขาอาจจะบอกว่าเขาจะมาหาคุณ แล้วเขาก็ไม่มา ตัวคุณตั้งความหวังไว้ว่าจะได้เจอกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้เจอแบบนี้ก็ได้เนาะ หรืออาจจะเป็น ความผิดหวังนะคะ ที่เขาทำตัวไม่ดีนะคะ เราคาดหวังว่าเขาจะปรับปรุงตัวดีขึ้นนะคะ ในเรื่องเดิม สุดท้ายแล้วก็เป็นเหมือนเดิม ทำให้เราเสียใจเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กลับมาขอโทษเรานะคะ แล้วก็บอกว่าให้เรารอคอยนะคะ เขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง แบบนี้ค่ะ มันเป็น มัน มันจะวนลูปแบบนี้นะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม ความสัมพันธ์มันก็จะประมาณนี้ค่ะ เจ็บซ้ำแล้วซ้ำเดิมในเรื่องราวเดิมๆเสียใจในเรื่องราวแบบเดิมนะคะแล้วก็ผิดหวังในเรื่องราวเดิมๆกับคนเดิมๆแบบนี้ค่ะเนาะจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะเป็นอย่างไรค่ะไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่หกดาบนะคะใบที่สองเป็นไพ่หกเหรียญและใบที่สามนะคะได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมธาตุดินนะคะกรธาตุดินพฤษภกันมังกรหรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะอาจจะคุยกับชาวธาตุลมด้วยกันเองนะคะมิถุนตุลกุมคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ตัวคุณน่าจะ ไม่อยู่ต่อไปแล้วแหละนะความสัมพันธ์ที่มันจะต้องเสียใจกับเรื่องเดิมๆตลอดเวลารู้สึกผิดหวังครั้งกับกับเขาอะค่ะครั้งแล้วครั้งเล่าอึดอัดนะคะเจ็บปวดเนาะ มันบางครั้งบางทีคนเราอะมันอาจจะถึงขีดจำกัดของความอดทนแล้วก็ได้ไพ่หกดาบนะคะเลือกที่จะเดินออกมา กับปัญหาที่ มันแก้ไม่ได้แล้วสุดท้ายแล้วโอเคในเมื่อในเมื่อมันแก้ไม่ได้ก็ไม่แก้แล้วกันนะคะไม่แก้แล้วนะคะไปกับแบบนี้แหละไปทั้งๆที่ปัญหามันคาราคาซังแบบนี้แหละนะคะ ขอขอเอาตัวเองออกจากพื้นที่แบบนี้นะคะไม่อยู่แล้วนะคะ ขอให้โอกาสตัวเองนะคะในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในการใช้ชีวิตใหม่นะคะนะ ถ้าหากว่าตัวคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่อึดอัดความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดความสัมพันธ์ที่ ผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้นะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณจะได้พบได้เจอนะคะกับใครคนใหม่ๆนะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติโซนเอเชีย อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณหรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะคนคนนี้จะเข้ามานะคะหยิบยื่นโอกาสนะคะเข้ามาเขาเรียกว่าแบ่งปันทุกข์และสุขให้กับคุณนะคะตัวคุณสามารถที่จะ ระบายความในใจให้กับเขาได้นะคะคนคนนี้อาจจะเป็น คนใจบุญนะคะอาจจะเจอการจากการทำบุญนะคะจากการเขาเรียกว่า ทำทานจากการทำบุญทำทานจากการบริจาคนะคะอาอาจจะเจอกัน จากสถานที่นะคะที่คุณไปทำบุญทำทานแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะก็จะประมาณนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เจอกับคนใหม่ๆนะคะถ้าหากว่าคุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอืม หรืออาจจะไม่เจอก็ได้ค่ะตัวคุณอาจจะเดินออกมาแล้วก็ให้โอกาสตัวเองนะคะได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเอ่อ ไม่เปิดไพ่คำแนะนำให้หนึ่งใบนะคะ ได้เป็นไพ่สองอ่ะขอขอโทษค่ะ ได้เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ คิงถือถ้วยใบนี้เข้ามาในส่วนของคำแนะนำบอกว่าคนเราอะค่ะ มันไม่สามารถที่จะ เอ่อคาดหวัง แล้วได้ดั่งหวังได้ดั่งใจไปทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็ต้องมีได้แล้วก็มีเสีย บางครั้งบางทีสิ่งที่เราคาดหวังนะคะ มันอาจจะ เป็นความคาดหวังที่ เราก็รู้ทั้งรู้ว่ามันอาจจะ ไม่สมหวังก็ได้นะคะ ตัวชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นคนที่ รู้ รู้ทั้งรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันควรจะเป็นแบบไหน ใช่ตัวคุณอ่อนไหว นะคะ ตัวคุณ อาจจะต้องนะคะ ใช้สตินะคะ มากกว่าอารมณ์ในการพิจารณานะคะ ตัวคุณคือชาวธาตุไฟก็จริงนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ จงมีสตินะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกไปในทิศทางไหน สุดท้ายแล้วนะคะ คุณก็ต้องมี สตินะคะ คือกว่า ใครคนใดคนหนึ่งที่จะมาเป็นคิงแบบนี้ เขาก็ต้องมีตรรกะเหตุผล ถึงแม้ว่าคิงถือถ้วยจะเป็นคิงที่อารมณ์อ่อนไหวมากที่สุดนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเขาจะสามารถอยู่บนบัลลังก์นี้อย่างมั่นคงได้ก็ด้วยสตินะคะ ไม่ใช้อารมณ์ ไม่ใช้อารมณ์อ่อนไหวในการตัดสินใจนะคะ แบบนี้เนาะ ถ้วยที่เขาถืออยู่มีสองใบก็จริง แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันก็ต้องเลือกถ้วยที่ถือกระชับนะคะ เลือกถ้วยที่ถือแล้วรู้สึกว่าเป็นถ้วยของเราจริงๆนะคะ ตรงนี้เนาะ เลือกความสุขของตัวเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ